เดินลมลงชมทุ่งกระดาษครับ ก็บอกว่า เป็นทุ่งกระดาษที่ทางอุทยานเขาปลูกไว้ ชมดอกไม้ดอกกระดาษครับ ดอกไม้สวยสวย นี่ดอกสีขาวสีชมพูสลับกันสวยงามมาก เดินลัดเลาะ ตามหน้าผาที่เห็นนี่ก็คือต้นพญาเสือโคร่งครับ ยังไม่ออกดอก ดู ดอกไม้สวยๆ อยู่แถวผาพกลับผาบอกรัก ผาไททานิกครับ ให้ดู ดอกไม้งามๆไปด้วยกัน ก้อนหินข้างบนสวยงาม แตกต่างสีสัน ก็ดอกกระดาษครับอันนี้ เอาไว้ให้เด็ดดอกไม้ดอกไม้ยังไม่บาน เท่าไหร่แต่ก็กำลังจะออกตูมให้เราเห็นแล้ว ส่วนนักท่องเที่ยวก็มา ที่ได้ยิน เสียงน้ำตกมาก็คือเสียงน้ำตกพาราดอนครับ ดอกไม้ ก้อนหินสวยๆ ก็ไม่ให้เด็ดก็เห็นยังเลยเห็นรอยคนเด็ดอยู่จะเด็ดทำไมก็ไม่ทราบกดหลังมาก็จะได้ดูไหมเนี่ย ก็ให้ดู ทางเดินไป ชมทุ่งกระดาษดอกกระดาษ เหมือนต้น ตะโนดครับนั่น กำลังจะออกดอกครับดอกไม่บานยังไม่ใหญ่เต็มที่ เดินเลาะดูไปเรื่อยๆครับ ห้ามเด็ดดอกไม้ ดูหินก้อนนี้ สวยงามบ่อ ก็ จะถึงจุดสิ้นสุด การเดินชม ดอกกระดาษ อ้าวทำไมถอดรองเท้าเดินครับ
เล็บมันน่ะ
อืม
จะก้าวไม่ออกแล้วใส่
<laughs> ก็เป็นทางขึ้นทางลง อันนี้ก็ ทุ่งดอกกระดาษที่อยู่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าในหน่วยของ โครงการพระราชดำริ ของพระเจ้าอยู่หัว ผ่านผาพบรักผาบอกรัก ผาไททานิกผาสลัดรัด มีแปดผาครับผมจำไม่ได้ ใครมาผ่านภูหินร่องกล้าก็แวะมาเที่ยว ต้นสนนี่น่าจะเป็นต้นสนปลูก เพราะว่า เป็นแนวสวยงามมาก เสร็จแล้ว ไหนๆก็ได้มา ผมจะให้ชมต้นกาแฟครับ เป็นกาแฟ ในโครงการพระราชดำริ เนาะ เมื่อก่อนนี้ผมไม่เคยเห็นต้นกาแฟผมตื่นเต้นมาก ได้กินเม็ดกินหน่วยกินเม็ดกินหน่วย นี่คือต้นกาแฟครับ พันธุ์อาราบิกา นำต้นสายพันธุ์มาจากเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่บรรยายบอกเมื่อกี้ ขอโทษนะครับพี่น้องผมจะลองกินลูกดิบมันดู ว่ามันเป็นยังไง ลูกสุก มันก็หวานอยู่ครับ หวานอยู่ครับ นั้นใบน้อย อันนี้ใบมาก ผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร อันนะครับคอยจะกินอีกลูกหนึ่ง ก็เหมือนกันก็คือเม็ดอยู่ข้างใน ทั่วไปทั่ว ก็ไม่รู้ใครเป็นคนคิดต้นแบบ พากันกินกาแฟจนติดกาแฟไป เนี่ย ไม่กินก็เหมือนอยากครับ อันนี้คือป่ากาแฟ เป็นโครงการในพระราชดำริ อันนี้ก็ ต้นอ่อนของดอกกระดาษ ที่เขาจำไว้เตรียม ลงไปปลูกข้างล่างที่ผมขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวผมจะพา ชมผาต่างๆในคลิปต่อไปครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเลย ใครจะตามมาเที่ยวก็ที่ภูลมโลงครับ ตามมาได้เลย แต่ภูลมโลงขณะนี้ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ชาวบ้านที่ล่องกล้า ในอุทยานแห่งชาตินี่แหละ ติดโควิดประมาณ ร้อยกว่าคนนอกนั้นก็กักตัว ก็หลีกเลี่ยง ผมก็ดันซื้อกาแฟกินไปแล้วแต่เป็นของเจ้าหน้าที่ในอุทยานครับไม่ใช่ของชาวบ้านในหมู่บ้าน แต่ก็หวังว่าจะปลอดภัย